พ่อคุณแม่เนาะ
โอเครัก
เขาเก็บหมดไว้เลยนะเขาเก็บทุกอย่างที่พ่อ
ครอบครัว
น่ารักมากเลยอ่ะ
นะฮะ
เก็บไว้หมดเลยอ่ะ
นะครับผมอ่ะก็นำมาฝากกันนะครับ
เบรกเนาะ
ได้ครับผมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาใส่ไข่กันต่อครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร ยังไงก็มีบอส แบรนด์กาแฟพร้อมดื่มอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น หอมนุ่มกลมกล่อม บอสคอฟฟี่อยู่ข้างคุณเสมอ
เปลี่ยนท่าบ้างมันดูไม่ธรรมชาติอ่ะ
เนี่ยโพสธรรมชาติสุดๆละสู้
ทเวล plus Whitening Plus Roll On
จักดูกระจ่างใสเนียนหอมละมุนข้างวัน มันกว่าหน้าก็จักใหม่นี่แหละ
เมื่อก่อนก็ไม่เห็นแต่เนี่ยยิ้มทีริ้วรอยมาแล้ว
ต้องไฮยาลูรอน New Generation ทรงพลังกว่าด้วยไฮยา ทรี เอ็กซ์ Filler ผิวดูอิ่มฟู รู้สึกริ้วรอยดูลดเลือน ลดโอกาสเกิดริ้วรอยใหม่ไฮยาลูรอน ทรี เอ็กซ์ Filler จากยูซริน
เพราะเชื้อไวรัสจัดการยากขึ้น
ฉลาดช็อป ฉลาดปกป้อง
เดตตอสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคที่สุดของการปกป้องจากเดตตอ
กลิ่นหอมที่ใช่จะเปลี่ยนคุณให้เป็นคนที่น่าประทับใจ ดาวนี่น้ำหอมพรีเมียมด้วยเทคโนโลยี Perfume Pearl เผยเสน่ห์แห่งความหอมสุดตราตรึงใจ หอมติดทนนาน
ทำไมทุกคนต้องใช้สบู่ ทำไมทุกคนต้องใช้ยาสีฟัน ทำไมทุกคนต้องใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดตา
เริ่มต้นมันก็ลำบากทุกยุคอะ
ออคิวซอฟผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดรอบดวงตาโดยเฉพาะ ช่วยขจัดสิ่งสกปรกอย่างอ่อนโยน
อาบน้ำทุกวัน แปรงฟันทุกวัน แล้วอย่าลืมใช้ Ocusoft ทำความสะอาดรอบดวงตาทุกวันนะคะ
Ocusoft
ช่วงนี้อยากได้เงินสดสักก้อน
Promise สิ
สมัครก็ง่าย แค่ แค่ยื่นเอกสาร อนุมัติค่ะ
อนุมัติไว
สมัครง่าย อนุมัติไว เงินสดพร้อมใช้
คลิก สินเชื่อส่วนบุคคล Promise เคียงข้างคุณทุกก้าวเดิน
ผ้าก็แน่น แถมคราบก็หนักอีก
จะหนักแค่ไหน
แค่ช้อนเดียวก็เอาอยู่
ใหม่ Riz Excel สุดเข้มข้น plus พลังช่วยขจัดคราบหนัก plus พลังความหอมนาน สะอาด หอม ครบจบในหนึ่งช้อน Riz Excel สุดเข้มข้น
เพราะเชื้อไวรัสจัดการยากขึ้น
ฉลาดช็อป ฉลาดปกป้อง
เดตตอสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคที่สุดของการปกป้องจากเดตตอ
เมื่อไอแบบมีเสมหะ ใช้แนกลองเม็ดฟูละลายเสมหะยังมีประสิทธิภาพ มีตัวยาอะเซทิลซิสเตอีน หกร้อย มิลลิกรัม เม็ดฟูละลายเสมหะบรรเทาอาการไอแนกลองผลิตในเยอรมนี
บี เอ เอช เอ
ผิวดูกระจ่างใส
สนับสนุนโดยเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์ Refresh Your Life น้ำดื่ม Sprinkle ใหม่ Dutch Mill Plus มีโปรไบโอติก แอล จี จี และวิตามินซีสูง ลองเลย เรื่องชา อย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอล มีตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ Attack ทรี ดี Virus Killer ผงซักฟอกช่วยฆ่าเชื้อไวรัส เซวา เคล็ดลับผิวแลดูอ่อนเยาว์ขนาดพิเศษหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
หนึ่งเอาไปแม่
เนาะอีกหนึ่งคนมารีเบอร์เนอร์
ครับ
เนาะนางเป็นคนที่ถามอะไรตอบตรงๆนางเป็นแบบว่า
ใช่
ชัดเจนแต่เขาคนนี้ก็บอกความรักนางไม่ค่อยเปิดตัวเท่าไหร่
อ่าใช่
แต่นางคบกับพี่